เฮ้ยวันนี้แม่ไปไหนนะทำไมไม่เห็นเจอหน้าแม่สักครั้งเลยอะ สวัสดีจ้ะลูก ค่ะแม่แม่หายไปไหนมา แม่ไม่ได้หายไปไหนหรอกแม่แค่ตากผ้าหลังบ้านอ๋อเหรอคะแม่ คือว่าแม่มีข่าวจะบอกข่าวอะไรเหรอคะแม่จะไปตลาดตลาดมันเป็นข่าวด้วยเหรอคะเปล่า ระหว่างที่แม่ไปจ่ายตลาดนะจ๊ะลูกค่ะมีอะไรเหรอคะ ก็แม่จะบอกให้นะจ๊ะลูก ระหว่างที่แม่ไปตลาดน่ะลูกล็อกประตูให้สนิทเลยนะจ๊ะ เหรอคะ เพื่อเพื่อป้องกันคนร้ายอะจ๊ะถ้าถ้ามีคนแปลกหน้ามาเคาะประตูห้ามเปิดให้อีนั่นอย่างเด็ดขาดเลยนะคะอีนั่นเหรอคะจ้ะคนแปลกหน้าที่เราไม่รู้จักอะไรคนหน้าแปลกเหรอคะเออนั่นแหละ แล้วแม่ก็จะบอกว่า ถ้าถ้าเขาเข้ามาถีบประตูของเราพังน่ะลูกให้ลูกรีบแปลงร่างเลยนะจ๊ะเพราะว่าแม่เตรียมปีกของลูกไว้อยู่แล้วก็ถอดมงกุฎออกด้วยนะจ๊ะเพราะว่าโจรมันจะอยากได้นะจ๊ะอ้าวแค่นี้แหละแม่ไปก่อนนะบ๊ายบายบ๊ายบายค่ะแม่ โอ้ยถอดมงกุฎออกดีกว่าเพื่อไม่ให้โจรเห็น ฮ่า อืมแปลงร่างเหรอ ปีกนี้ก็ราคาแพงเหมือนกันนะเนี่ย แต่แม่ก็บอกว่าห้ามออกไปข้างนอกด้วยไม่ใช่หรอ แค่นิดนิดหน่อยหน่อยเองออกไปก็ได้ ฉันว่าฉันไปนอนดีกว่าง่วงแล้วไม่อยากออกไปละเบื่อ โอ๊ย อืมโอ๊ยนอนดีกว่าโอ้ นะนอนเสร็จ ตื่นแล้วยังไม่กลับมาอีกออกไปข้างนอกก็ได้ เรานอนไปเท่าไหร่เนี่ย นาทีเดียวแม่จะกลับมาได้ยังไงเนี่ยมันอยู่ตั้งไกลอ่ะแม่บอกว่ามันเป็นทางมมส โอเคเราออกไปก็ได้ไม่เห็นเป็นไรเลยแค่ออกไปนิดๆหน่อยๆเองออกไปก็ได้โอ้ไปดีกว่าไม่เห็นแคร์ใครเลย ระหว่างที่ลูกกำลังออกไปเดินเล่นข้างนอก ข้างนอกนี่มันก็อากาศดีเหมือนกันนะเราเนี่ยโอ้ย แล้วว่าเราแปลงร่างรอดีกว่าไหมเนี่ยไม่เอาอ่ะไม่อยากแปลง ไม่เห็นมีโจรอะไรเลย หืมอะไรเนี่ยเสียงอะไรอ่ะ ฮะ ใครหัวร้อนน่ะ ไม่จริงใช่ไหม ฉันไม่ได้ล็อกประตูบ้าน ตายแล้ว กุญแจล่ะ กุญแจอยู่กับแม่นี่ ฮะ เดี๋ยวนะ มันเกี่ยวอะไรกัน เราก็มีกุญแจอีกอันหนึ่งไม่ใช่เหรอ เราล็อกไม่ได้อะ ล็อกดีล็อกดีมันล็อกไม่ได้ประตูมันหายไปไหนหรือว่าโจรมันถีบประตูมันไม่ใช่หรอ อืมอืมอืม อืมเสียงอะไรเนี่ย ขออนุญาตครับ เอ๊ะ นี่มัน ฮ่าฮ่าฮ่า เออ เออคุณหนูอยู่กับใครครับ หนูเหรอคะ หนู หนู อยู่คนเดียวเหรอ หนูอยู่คนเดียวค่ะ อ๋อ คนเดียว ดีแล้วครับคราวเนี้ย ผมขอเข้าไปอยู่ข้างในได้ไหมครับ ไม่ได้ค่ะ ไม่ได้ ไม่ได้อย่างยิ่งเลยค่ะ ทำไมอ่ะ แค่นี้ก็ทำเป็นเกรงใจไปใช่ไหม เปล่านะคะ คือแปลงร่างอ่ะ อยากเจอดีเหรอคะ หืม หาเรื่องแล้วเราเนี่ย หาเรื่องแล้วใช่ไหม เปล่า ใช่ หนูหาเรื่องค่ะ อืม เอาเลยไหม เอาเลย ฮ่าฮ่ามีกันสองคนเหรอเนี่ย แล้วเราจะสู้ไหวไหม น้องจะสู้กับพี่ได้ลงคอเหรอ พี่เก่งกว่าที่น้องคิดอีกนะ ต้องแปลงร่างแล้ว ไหนขอดูร่างอันแท้จริงของน้องหน่อยสิ ฮ่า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  นี่ นี่คือร่างของหนู แปลงร่าง ย่า เชียง เออ อ้าวหายไปไหนแล้ว นี่ หนูมีปีก ปีกของเล่นนะ <laughs> นี่มันไม่ใช่ปีกของเล่นนะ นี่คือปีกของจริง อ๋อ งั้นก็ลองบินให้ดูหน่อย เฮ้ย นี่มันปีกของจริงนะเว้ย อืม ดูเหมือนว่าจะไม่ธรรมดาแล้ว จัดการเลยไหม จัดการเลย เฮ้ย นี่อ้า โอ๊ย เจ็บ เจ็บอ่ะ โอ๊ย ไม่ยอมหรอก นี่แหละ โอ๊ย โอ๊ย อยากตายแล้วใช่ไหม โอ๊ย หัวมันกระแทกพื้นเจ็บ เออเจ็บ อืออือ หนูไม่ยอมแพ้หรอก ยังไงหนูก็ต้องสู้ สู้สู้งั้นก็ขอให้มันสู้ได้ก็พอละ แก เอ้ยเอ้ย ตายซะเถอะ ทรัพย์สินของแกทั้งหมดเป็นของฉันแล้ว ฮ่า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  คราวนี้แหละ ฉันไม่ยอมหรอก ฉันต้องบิน บิน บินสูง อ้าว หนูจะบินไปไหนอะ บิน ลูกเตะฟ้าทลายโจรยา อะไรอ่ะฟ้าทลายโจรอะไรของมันวะโอ้ยเอื้ออู้เกื้อ ฟ้าทลายโจรนี้ เออแกแกมันอสรพิษชัดๆอสรพิษอะไร เราฆ่าคนตายเฮ้ย ดูเหมือนว่าน้องเขาจะหาเรื่องแล้วนะเว้ย แก แก อ้า นี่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  เดี๋ยวนะ นี่มันตายกันหมดแล้วเย้เราจัดการมันได้แล้ว เมื่อไหร่แม่จะกลับมาเนี่ยแม่กลับมานานชะมัดเลย กลับมาแล้วจ้า โอ้ นี่ลูกลูกทำอะไรอ่ะ นี่นี่มันศพคนไม่จริงนะลูกลูกลูกคิดจะทำอะไร มัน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 เข้ามาทำร้ายหนูก่อนค่ะหนูก็เลยแปลงร่างและใช้ลูกคิกมันเลยลูกเตะ เออนี่ลูกไม่ธรรมดานะลูกไปเรียนนักมวยมาจากไหนเนี่ยก็แม่ให้ปีกหนูมานี่คะ ดูเหมือนว่าต้องโทรแจ้งตำรวจแล้วใช่ไหมจ๊ะ ใช่แล้วค่ะต้องโทรแจ้งตำรวจแล้ว อืม ตุ๊ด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 ฮัลโหล ครับครับมาเดี๋ยวนี้นะครับโทรแป๊บเดียวเองตำรวจอยู่ไหนนะ เอะตรงนี้ไม่มีตำรวจ ตำรวจอยู่ไหนนะ ไม่มีตำรวจนี่ อ้าวแล้วไงตำรวจดูเหมือนว่าจะมีคนร้ายเดี๋ยวฉันขอตัวไปก่อนนะได้เลย มาแล้วครับเกิดอะไรขึ้น โอ้โหนี่มันโจรศพโจรนะครับ ใช่ค่ะไอ้พวกนี้มัน ไอ้พวกนี้มันคิดจะลวนลามน้องคนนี้ค่ะได้ครับเดี๋ยวผมจัดการให้ โอ้ และสองคนนี้ก็ถูกตำรวจจับไปเข้าคุกและตายในที่สุด อืม อืมขอบคุณมากนะ ที่ช่วยจัดการไอ้โจรพวกนี้อืม ไม่เป็นไรหรอกค่ะฆ่าโจรให้มันตายดีแล้วจะได้ลดภาวะคนร้ายเพิ่มขึ้นเอ้ยลดลงค่ะ เพิ่มขึ้นจะบ้าหรอครับ โอเคผมจะลงโทษโจรให้หนักไปเลยขอบคุณจากสน.ตำรวจนะคะ อืมได้ครับยินดีด้วยนะครับ งั้นดิฉันครอบครัวทางช้างเผือกขอตัวลาไปก่อนนะคะอืมครับขอบคุณครับ ดีเอ็น